สวัสดีครับ พบกับผมครับแจ็ค JK Sport ครับ วันนี้มานำเสนอ Benelli นะครับ BN 600i นะครับพี่ตัวนี้สีแดงครับ ปี 2019 ครับพี่นะครับ มาดูรอบๆคันกันก่อนเลยครับพี่เนี่ย โอเคครับ ตัวนี้สีแดงนะครับพี่ดอกยางเหลือๆนะครับผมนะครับ มีกระจกปลายแฮนด์ให้นะครับ กระจกปลายแฮนด์ให้ นะครับ service มาให้เรียบร้อยนะครับผม หน้ายางหน้าหลังนะครับ โซ่สเตอร์นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับพี่ ตัวนี้มีกระจกปลายแฮนด์ให้นะครับ กันล้มนะครับ แล้วก็มีท่อแต่งมาให้1ใบนะครับผม SC Racing นะครับ พร้อมลั่นเลยนะครับ ตัวนี้ใส่ท้ายสั้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม มีท้ายสั้นให้นะครับ ปี 2016 ครับ สีแดงครับพี่ เลขไมล์อยู่ที่ 18,000 กิโลนะครับ เนี่ย 18,000 กิโล นะครับผมมาฟังเสียงลั่นๆกันก่อนเลยนะครับ นะครับบอกได้เลยว่ามันลั่นมากนะครับ ตัวนี้เอาไปขับหล่อๆได้เลยนะครับพี่ตัวนี้ service มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เลข รอบเครื่องนะครับ นิ่งๆเลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้อยู่กับศูนย์เบนารี่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ พี่มีอุปกรณ์ให้ทุกชิ้นอะไรให้ทุกชิ้นนะพี่ขาดเหลือชิ้นไหนโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ค่าตัวนะครับพี่ราคาค่าตัวตัวนี้อยู่ที่ 115,000 บาทเท่านั้นนะครับ 115,000 บาทเท่านั้นนะครับ ดาวอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ ดาว 5,000 บาทนะครับ ทางร้านช่วยดาวให้ 30% นะครับ ใช้เงินรับรถ 5,000 บาท เอาไปขับหล่อๆได้เลยนะครับ BN 600i นะครับพี่นะครับ BN 600i ดาว 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 3,900 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ 3,900 บาท มีไฟแนนซ์ให้ มีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่นะครับผมนะครับ พี่ๆท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ ทักเข้ามาได้เลยครับผมนะครับ Line แอดนะครับพี่ Benelli KK นะครับ @benelli KK นะครับ หรือโทรเข้ามาได้เลยครับพี่ 0854936547 นะครับ แจ็คนะครับ ชื่อนี้ไม่มีเสียนะครับผมนะครับ ยินดีให้บริการครับ พี่ๆท่านใดหาอยู่ทักเข้ามาได้เลยครับ